สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มารีวิวนะครับรถไถคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ ติดคีบนะครับ ติดคีบปัญญาประดิษฐ์นะครับคันนี้ครับเป็น อ่า คูโบต้านะครับ สองเพลานะครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ ครับเครื่องเกียร์ดีครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับตัวนี้นะครับยางหน้าหลังสวยนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีครับ เครื่องเกียร์แน่นครับ เสียงนิ่มๆ เสียงนิ่มๆครับสำหรับคันนี้นะครับ มีเอกสารเล่มทะเบียนให้ครบนะครับ มีเล่มมีทะเบียนให้ครบครับ ระบบดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ราคากะต่อรองได้ครับ นะครับ อยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์เขาเนี่ยแหละครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ครับ อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ มารีวิวกันทำงานให้เบิ่งนะครับ ระบบนะครับ กำลังของรถนะครับแฮงดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกก็ดีนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ สีสันงามๆครับโครงสร้างสวยนะครับบ่ออกบ่ดามนะครับ แฮงดีครับ คันผู้ใดสนใจก็แวะเข้าเบิ่งได้ครับมาทดลองขับดูได้ครับอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ โอเคครับกาฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook นะครับภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับและช่อง YouTube ภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ